ここにいる不幸せな魂に平凡の安らぎを与え、命かける胸の中から溢れ出す一つの願いは。
อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับเกม Vanguard Zero นะครับอยู่ที่เซิร์ฟ JP นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว การ์ดใหม่นะครับของมิสกิแล้วก็คามุยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับนะฮะ ส่วนของมิสกินะครับก็จะเป็น สายของ Battle Sister นั่นเองนะครับนะฮะส่วนของคามุยก็เป็นสายของหุ่นยนต์นะครับนะฮะซึ่งผมอยากจะบอกว่าของคามุยคือ มันจะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมขอมิสกิก่อนนะครับนะครับอ่ะ มิสกิ ก็เป็นสายของ Battle Sister นะครับ Battle Sister อูนเนาะไอช็อกโกล่า อะไรพวกนี้ครับนะฮะสำหรับสายของ Battle Sister นะครับ นะฮะ ซึ่งถามว่า ชีวิตจริงผมมีไหม มีนะ นะครับ ไอของ Battle Sister อะนะครับ นี่โคตรสวยอะท่านผู้ชมครับ โมเดลใหม่อะ ของมิสกิอะครับสวยมากเลยอะ ผมแบบชอบอะ <laughs> นะครับ อ่ะนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยว ไลฟ์เป็นตัวนี้ก่อนนะครับ โรเซเบกัสโอเคนะครับอ่ะ นะครับก็จบ turn ไปก่อนนะครับนะฮะอ่ะนะครับ ระหว่างนี้นะครับผมขอไปดู skill ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมั่วกันไปใหญ่ไงปัญหา <laughs> นะฮะ นะครับก็ตีไปก่อนนะฮะ <laughs> นะครับก็ ไม่มีอะไรจะพูดนะ <laughs> นะครับ skill ของตัวนี้มันปรับเหรออ๋อ ไม่ปรับเนาะ นึกว่าปรับ <laughs> นะครับ โคโค่มาด้วย ไรเดอ คอ อ่ะนะครับขอ อธิบาย skill ตัวนี้ก่อนนะครับ skill ตัวนี้ก็คือนะครับ เมื่อในสนามของเรา เมื่อ vanguard ของเรานะครับเป็น มีคำว่า Battle Sister อยู่นะครับนะฮะ พลังของตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มขึ้น 3,000 นะ ต้องมี vanguard นะครับ ที่ติดชื่อว่า Battle Sister นะครับนะฮะพลังของตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 3,000 นะครับอ่ะนะครับ แล้วขอ แป๊บนึงนะ โคโค่ นะฮะ skill ดันโต้เลย โคโค่ก็เช็คการ์ดเหมือนเดิมนะครับอ่ะเจอ Battle Sister ด้วยนะครับอ่ะแล้วข้อ ได้ใช่ไหม อ่ะโอเค อ่ะโจมตีนะครับ ฮะ ก็ กังวลอยู่อ่ะเมื่อกี้ <laughs> นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้โรเซนไปการใช้ boost นะครับตีใส่ vanguard นะฮะ โอเค draw trigger นะครับ ผมลืมไปว่าผม ไม่ควร เอาปาก ใกล้ไมค์ใช่ไหม <laughs> ลืมครับ ขอโทษนะฮะ <laughs> อ่ะ พอดีว่ามีขี้มูกนิดหน่อยนะครับ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาตัวเองกันดีๆนะครับนะฮะ นะครับ โอเคครับก็จบ turn นะครับป่ะ เดี๋ยวผมก็จะทำการข้ามเลยนะครับอ่ะ
罪深き者ども、この弾丸を死の慈悲と共に知りなさい。ライドバトルシスターフロマーズ。
นะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยู่กับ Battle Sister นะครับอ่ะนะครับ แล้วก็ข้อ
頼んだわよ。
โอเคนะครับแล้วก็ข้อ skill ก็เพิ่ม soul ไปนะครับนะฮะสำหรับ skill ตัวนี้นะครับนะครับแล้วก็คอเพิ่ม soul ไปอีกนะครับ skill เดอะฮันโตหรือ skill นะครับของ ขอ อธิบาย skill ล่างก่อนนะครับ skill ล่างก็คือนะครับ ถ้าในสนามเรานะครับมี Battle Sister นะครับ4ใบหรือว่ามากกว่านะครับพลังของตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มขึ้น 4,000 นะครับตลอดนะครับตลอดเวลานะครับนะฮะ ก็คือ พลัง ขึ้นมา 15,000 ตลอดเวลาครับนะฮะนะครับ โอเคนะครับนะฮะแล้วก็ใช้ skill Limit Break นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมขอ อธิบายก่อนนะครับ skill Limit Break นะครับของตัวนี้นะครับนะฮะ โอเคนะครับนะฮะ ถ้าคุณนะครับมี rear guard นะครับที่มีคำว่า Battle Sister โอเค อันนี้ผ่านไปแป๊บหนึ่งนะ Limit Break นะครับอ่ะ ถ้าคุณนะครับ มีการ์ดนะครับที่ชื่อว่า Battle Sister นะครับ อยู่ในสนามนะครับจำนวน3ใบขึ้นไปเนาะ ก็สามารถ draw การ์ดนะครับ ได้2ใบนะครับนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเขา counter blast 2นะครับนะฮะนะครับ
リミットブレイク。
โอเคโอ้มีฟอยเอ้ย <laughs> โอเคนะครับอ่ะ Battle นะฮะเดี๋ยวให้ เรียกการตีไปนะครับ โอเคเนาะ นะครับ ก็ถือว่าเอฟเฟกก็ ไม่เท่าไอเนี่ยเนาะไอ ลูเคียเนาะ <laughs> นะครับ โอเคนะครับอ่ะ
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
ไปที่1ไปที่2
セカンドチェック。
โอเค critical trigger อ่ะนะครับถามว่า ข้อเสียของการ์ดใหม่มีไหมมีนะครับนะฮะข้อเสียของมันก็คือนะครับถ้าสมมติ ใน deck เราอะครับ ไม่มี Battle Sister เลยนะครับก็จะแบบเล่นยากนิดนึงนะครับสำหรับ แค่นี้สำหรับ deck นี้นะครับอ่ะ แค่นั้นแหละอ่ะให้ท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ เลือดมันจะ15,000พลังโจมตีมันจะ15,000ตลอดนะครับ ถ้าสมมติ Battle Sister นะครับโดนทำลายไป1ใบก็ พลังของตัวนี้นะครับก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ปกตินั่นแหละนะครับ นะครับ อ่ะ ก็ จบการรีวิวของมิสกิเอาไว้แค่นี้เนาะนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดไปเลยนะครับอ่ะ
セカンドチェック。
สวย
よろしくな。
นะครับก็เรามาอยู่ที่ clan ของคามุยนะครับหรือว่า clan โนวาเพปเปอร์ของเรานั่นเองนะครับนะฮะอ่ะ ก็คามุยเขาก็ได้เปลี่ยนเสื้อใหม่ของเขาแล้วนะครับเหมือนของมิสกิเลยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงโอเคเสียงเบากันไปแล้วลูกโอเคนะครับอ่ะ ก็เป็นสายหุ่นยนต์นะครับ โดยแท้จริงนะครับ นะครับคือผมก็งงเหมือนกันนะ งงเหมือนกันนะครับว่าสำหรับสายนี้นะซึ่งผมอยากจะบอกว่าสายนี้นะครับเล่นยากนิดนึงนะครับให้ท่านผู้ชมโปรดระวังเอาไว้ให้ดีนะครับนะฮะสำหรับสายนี้นะครับนะครับ จริงๆจริงๆนะครับเพราะว่าสายนี้ครับ ผมว่ามันอะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับนะฮะสำหรับสายนี้นะครับผม โอเคนะครับก็รอให้ฝั่งตรงข้ามเขาอันนี้ไปก่อนนะครับ นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมอะ เล่นกับเพื่อนใช่ไหมคือเพื่อนมันยังบอกกับผมว่านี่เลยอะ คือแบบเอ๊ะ skill ตัวนี้แบบทำยังไงวะเพื่อนเอ๊ะนะครับอะไรประมาณนั้นอะ <laughs> นะครับ เพื่อนผมบอกว่าไอ้นี่มันงง <laughs> นะฮะอ่ะนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คอตัวนี้ลงไปก่อนนะครับนะฮะ อันนี้9,000เนาะ9,000โอเค stand ได้อีกหนึ่งครั้งโอเคอ่ะ นะครับอีแค่ นะครับอ่ะ skill ของตัวนี้นะครับ อธิบาย skill ของผู้ โอ้ ลิ้นรวนอ่ะ skill ตัวนี้นะครับ skill rear guard นะครับ rear guard ใบอื่นที่มีคำว่าดอยนะครับดอยแอนเซอร์นะครับในชื่อการของคุณนะครับ1ใบนะครับถ้าเป็นการของคุณเป็น clan โนวาเพปเปอร์นะครับ unit ตัวนี้นะครับก็จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 2,000 นะ สำหรับไอ ดอยนะก็คือทำการ wave ทำการ wave เพื่อนนะครับนะฮะ กี่ใบก็ได้นะครับนะฮะซึ่ง เดี๋ยวผม ก็ใช้ skill ให้ดูนะครับ ทำการ wave เพื่อน เลสใช่ไหมไอ ทำการไอ้นั่นนะนะครับสอง กี่ใบก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนะแต่ผมขอแนะนำว่า ให้ wave 2ใบนะครับเพราะว่า มันจะไอ้นี่มากกว่าเนาะซึ่งเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ wave เลส wave 3ใบนะครับนะฮะพลังของทุกตัวนะครับเพิ่มขึ้น 2,000 นะครับแต่ว่าพี่ครับมันจะมีประโยชน์อะไรหรออ่ะนะครับก็ตัว combo ก็คือตัวนี้นะครับนะฮะก็คือทำการ counter blast 1ใบนะครับเมื่อมีตัว wave เลสนะครับนะฮะถ้าเป็นการของคุณนะครับเป็น clan โนวาเพปเปอร์เนาะเลือก rear guard นะครับที่มีคำว่าดอยแอนเซอร์นะครับในชื่อการ์ดนะครับไม่เกิน2ใบนะครับแล้วก็ทำการ stand unit ตัวนั้นนะครับขึ้นมานะครับนะฮะความสามารถพิเศษครั้งความสามารถพิเศษนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ turn ละ1ครั้งนะครับอ่ะใช้ skill เลยเนาะ ก็คือต้อง counter blast นะครับ1ใบนะ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ stand 2ตัวนี้มานะครับ <coughs> โอเคนะครับอ่ะ โอเคนะครับกด battle นะครับ นะฮะ <coughs> แต่ว่าพี่ครับตัวนี้นี่ไม่ต้อง stand เนาะอ่ะ เดี๋ยวดูนะครับนะครับ <coughs> เพราะว่ามันเช็คได้เกรด3ไงล่ะเห็นไหมนะครับก็ skill จากตัวนี้ก็ทำงานนะก็คือ stand ขึ้นมาแค่นั้นแหละนะครับ ก็ถามว่าข้อเสียมีไหมมีนะครับข้อเสียก็คือ ถ้าสมมติท่านผู้ชมเล่น ถ้าสมมติท่านผู้ชม เล่น การ์ดใหม่อันเนี้ยไม่เป็นนะครับก็ถือว่าจบเลยนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำการกดข้ามไปนะครับเพราะว่า skill มันหมดแล้วแหละนะครับ นะครับอ่ะโอเคนะครับกดข้ามไปเนาะนะครับ
無限に進化し続ける究極生命体。万物を吸収し力を示せ。無限侵食体デスアーミーコスモロードに俺様ライド。
โอเมซัมมาไลโด
นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ call ลงมานะครับ ถามว่าพี่ครับไอ skill wave เนี่ยคือเราสามารถใช้ของอันนี้ได้หรือเปล่านะครับนะฮะใช้ได้นะ เดี๋ยวผมก็จะทำการใช้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออธิบาย skill ของ Vanguard นิดนึงนะครับ ขอเป็น skill ที่2นะ เพราะว่า skill Limit Break นี่คือยังใช้ไม่ได้เนาะนะครับนะครับ skill ของ Vanguard นะครับ skill ที่2นะครับ ก็เลือก rear guard นะครับ ที่มีคำว่า Draw Answer นะครับ ของคน2ใบนะครับ unit นี่นะครับ จะได้รับพลัง 5,000 นะครับ จนจบ turn นะครับ คือเลือกการ์ด2ใบนี้นี่คือในแบบความหมายของพี่คืออะไรหรอ ดูนะครับ น่าจะเป็น wave มั้งนะครับ2ใบเนาะโอเคนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ skill ของตัวนี้นะครับ skill The Hunter โอเคนะครับ wave โอเคนะครับ ก็เพิ่มพลังนะครับ ใช้ skill ของตัวข้างหลังนะครับ ซึ่งมันต้องใช้เป็น combo นะครับนะฮะนะครับ stand การ์ด2ใบนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ซ้ำก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเสียเงินไปนะครับ โอเคเนาะโอเคโอเคโอเคนะครับ กด Battle นะครับ จริงด้วยว่ะ <laughs> ไม่น่าใช้เลยโอเคนะครับ รอลุ้นเกรด3นะครับนะฮะก็สายนี้นะครับเป็นสายของ Draw Trigger เนาะแล้วก็ Heal Trigger นะครับที่เขาแบบใส่มากันนะครับลุ้นนะครับให้ได้ trigger เนาะนะครับนะครับ ถ้าไม่ได้ก็เฮีย <laughs> นะครับเอ้ย draw trigger นะครับนะครับ ก็ส่งพลังให้กับตัวนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะทำการ stand ขึ้นมาแค่นั้นแหละนะครับนะฮะถามว่าพี่ครับแบบมันแล้ว และระหว่างเกียร์3ตัวนี้นะครับที่ทำการ wave แล้วก็เพิ่มพลังให้กับตัวเองนะครับหรือว่าเกียร์0ตัวนี้นะครับใช้ตัวไหนนะครับในการ wave ดีกว่านะครับซึ่งผมขอแนะนำว่า ให้ใช้เกียร์0ตัวนี้นะครับ ในการ wave นะครับเพราะว่า มันจะทำให้เพื่อนเราเนี่ยครับนะฮะพลังเพิ่มขึ้น 2,000 นะซึ่ง ถ้าท่านผู้ชม อยากจะใช้ตัวนี้ในการ wave ก็ลุ้นให้ Vanguard ของเรานะครับหยิบได้ trigger นะ แล้วก็ทำการเพิ่มพลังให้กับตัวนี้แทนนะครับนะฮะก็จะประมาณนี้เนาะโอเคนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ โอเคโอเคนะครับนะฮะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มไงนะครับนะฮะสักเท่าไหร่นะครับ <coughs> โอเคนะครับ ยังไงคลิปมันก็20 นาทีตลอดนะ <laughs> นะครับ สงสารคนตัดต่อเกินนะ <laughs> โอเคนะครับส่วนเดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้นะครับ คงเป็นของ พี่เลนกับ เทสึนะครับ เพราะว่า ของไอจีกับเลนนี่คือมันเหมือนกันนะครับ
ダメージチェック。
ไม่ได้ใช้ limit break อะ <laughs> ทำไงดีท่านผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอข้ามตอนไอ้นี่เลยดีกว่าเนาะนะครับ limit break เลยดีกว่าเนาะนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมขอข้ามนะโอเคนะครับ อ่ะนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอ อธิบาย skill ของตัวละครก่อนนะครับนะฮะ skill ของตัวละครก็คือนะครับ คือมันจะใช้ยากนิดนึงนะครับอ่ะฟังดีๆนะครับ skill ของตัวละครก็คือนะครับก็ limit break เนาะก็ ทำการ counter blast 2ใบนะครับ stand นะครับ rear guard นะครับ Nova Pepper ของคุณทั้งหมดนะครับนะฮะในสนามเนาะนะครับ <coughs> อ่ะ stand ทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะ ถ้ามี unit นะครับที่ถูก stand ด้วยความสามารถนี้นะครับจำนวน 4 ใบนะครับหรือว่ามากกว่านะครับ Vanguard ก็จะได้รับคีนะครับเพิ่มขึ้นอีก4นะเพิ่มขึ้นอีก1นะครับ นะครับความสามารถพิเศษนี้นะครับสามารถใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะครับ ใช้ skill นะครับ skill ของ Vanguard นี่2ใช่ไหม2นะครับ skill Vanguard 2นะครับ skill ของตัวนี้นะครับ2โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการใช้ skill ของตัวนี้ก่อนนะครับทำการ wave นะครับ2ใบ ก่อนนะครับ wave 2ใบโอเคนะครับนะครับ wave แป๊บนึงนะ wave ตัวนี้แล้วก็ wave ตัวนี้ใช่ไหม ลองดูก่อนนะครับนะครับแล้วก็ใช้ skill ของ Vanguard นะครับ โอ้ยอย่า lag เว้ย โอเคนะครับ พี่ชาย ยาย อะไรเนี่ย แป๊บนึง ข้อความอีเหี้ย <laughs> sorry นะครับ เอ๊ะ มันใช้ได้เลยเหรอ เขาบอกว่า มันต้องไอ้นี่หนีสี่ใบหนีใช่ไหมแล้วทำไมมันใช้ได้เลยอะ แสดงว่า skill มันไม่ตรงปกนะครับนะฮะก็ ใช้ไปเลยนะครับก็ทำการ stand unit ทั้งหมดนะครับ นะครับก็ counter blast 2ใบอย่า lag นะครับโอ้โห skill สวยมากเลยท่านผู้ชม ก็ stand unit ทั้ง อ๋อ ผม เข้าใจแล้วโอเคโอเคนะครับ ได้ ผม เข้าใจแล้ว ผมทำผิดนะครับเมื่อกี้นะครับเอาใหม่ครับ นะครับท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวเรามาใช้ skill ใหม่นะครับ wave 2ใบไปก่อนนะครับ Wave 2ใบไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ skill ตัวนี้นะครับในการ wave นะครับนะฮะ2ใบข้างหน้านะครับ แล้วก็ใช้ skill Limit Break ของ Vanguard ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ
リミットブレイク。
Stand การ์ดทั้งหมดในสนามนะ โอเคนะครับคีโอ้โห skill อลังการเวอร์ <laughs> นะครับอ่ะ เราก็สามารถใช้ skill ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ ใช้ skill อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ wave 2ใบ wave ทั้งหมดเลยก็ได้อ่ะนะครับอ่ะแล้วก็ใช้ skill ของ Vanguard อีกครั้งหนึ่งได้ไหมไม่ได้แล้วเนาะนะครับอ๋อ ลืมไปว่ามันใช้ได้แค่ turn ละ1ครั้งนะครับลืมนะครับอ่ะก็ stand มานะครับโอเคนะครับอ่ะฮะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะ โอเคนะครับตีไปนะครับโอเค ลืมไปว่ามันใช้ได้แค่ turn ละ1ครั้งนะครับผมลืมเองนั่นแหละ
ファーストチェック。
セカンドチェック
セカンドチェック。
โอเค
ドロートリガー。
นะครับส่วน skill ตัวไหนนะครับที่ผมไม่ได้อธิบายนะครับ ก็สามารถไปโหลดแอปได้ที่ Google Play Store นะครับแอปชื่อว่า Kit and Card นะครับก็พิมพ์ไปใน Google Play Store นะครับว่า Kiss and Card นะครับนะฮะมันก็จะขึ้นเนาะนี่ เป็นการดีใจ ที่แบบว่าแบบ2นิ้วอ่ะ <laughs> นะครับอ่ะโอเคเนาะก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นะฮะวันนี้ก็ขอปิดเอาไว้แค่เท่านี้นะครับนะฮะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ นะครับก็บ๊ายบายครับผมนะ see you again ครับผม นะครับไว้เจอกันเด็กหน้านะครับ